เริ่มแล้วงานมหกรรมสุขภาวะทางปัญญาสุดยิ่งใหญ่แห่งปี Soul Connect Fest 2025 ครั้งที่ 2 27 กุมภาพันธ์ ถึง 2 มีนาคมนี้ สสส. สานพลังภาคี 100 องค์กร เนรมิตสามย่านมิตรทาวน์เป็นพื้นที่ Humanize ชวนทุกคนมาพบเพื่อนที่ดีต่อใจ ดันนโยบายสร้างสังคมสุขภาวะทางปัญญา รับมือภาวะโลกเดือด พร้อมส่งต่อนวัตกรรมสร้างภูมิคุ้มใจจัดเต็มผ่าน 200 กิจกรรม อุดช่องว่าง คนไทยเหงา โดดเดี่ยว เสี่ยงสุขภาพพัง ที่ศูนย์การค้าสามย่านมิตรทาวน์กรุงเทพ สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ สสส. ร่วมกับภาคีเครือข่ายสุขภาวะทางปัญญา 100 องค์กร จัดพิธีเปิดมหกรรมพบเพื่อนใจ Soul Connect Fest 2025 ภายใต้แนวคิด Humanize มาพบเพื่อนที่ดีต่อใจ พาคุณไป connect หัวใจความเป็นมนุษย์ในตัวคุณ และการประชุมวิชาการระดับชาติเครือข่ายความรู้สุขภาวะทางปัญญาครั้งที่ 2 หัวข้อสุขภาวะทางปัญญา 68 จิตวิญญาณ การร่วมทุกข์ความหวัง เปิดพื้นที่ให้นักวิชาการศิลปินดาราอินฟลูเอนเซอร์และประชาชน แลกเปลี่ยนนวัตกรรม เครื่องมือและองค์ความรู้ด้านสุขภาวะทางปัญญา เพิ่มขีดความสามารถในการเข้าใจตนเอง พร้อมขับเคลื่อนให้เกิดสังคมที่เกื้อกูลกัน
ครับงานประชุมวิชาการสุขภาวะทางปัญญานะครับ จะเป็นการที่จะมีหลายๆคนนะครับ จะได้มาพบปะพูดคุยกัน โดยเฉพาะเราอยากเห็นคนรุ่นใหม่นะครับ และก็คนทุกรุ่นนะครับ ในการที่ได้มาค้นพบตัวเองครับ ว่าตัวเรานั้นมีความทุกข์อย่างไร มีความสุขอย่างไร แล้วเราได้ค้นพบความหมายของการมีชีวิตของเราหรือยังนะครับ แล้วที่สำคัญก็คือเมื่อเราค้นพบตัวเองแล้ว เราจะค้นพบผู้อื่นครับ อยากให้มาเจอเพื่อนที่ดีต่อใจ คนที่รู้จักนะครับและได้ค้นพบว่าความสัมพันธ์นั้นมีความหมายอย่างไร ทุกวันนี้นะครับ ถึงแม้สังคมเราจะพัฒนาไปมากนะครับ แต่เราบางครั้งก็ยังรู้สึกโดดเดี่ยว รู้สึกโหยหาความสัมพันธ์ที่ดีนะครับ การที่เราได้ค้นพบว่าตัวเรานั้นมีความรู้สึกอย่างไร โกรธง่ายหงุดหงิดง่าย เหงา หรือโดดเดี่ยวหรือเปล่านะครับ แล้วมาเจอเพื่อนที่ดีต่อใจนะครับ ก็ทำให้เราค้นพบความหมายของการที่เราจะใช้ชีวิตต่อไปนะครับ และที่สำคัญก็คือว่าคำว่าสุขภาวะทางปัญญานะครับ คือการได้ค้นพบว่าเมื่อเรามีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้างแล้ว แล้วเราจะทำอะไรให้มีความหมายต่อโลกใบนี้ของเราบ้างนะครับ เราจะแบ่งปัน เราจะดูแลคนรอบข้าง เราจะดูแลสังคมที่เราอยู่ โดยเฉพาะสังคมไทยที่บางครั้งจะมีความแตกแยก แข่งแย่ง แล้วก็หงุดหงิดเหงาว้าเหว่ปนกันไปนะครับ เราจะมาเยียวยาสังคมไทยนี้ด้วยกันได้อย่างไร เป็นโจทย์ที่ท้าทายนะครับ ที่คนแต่ละคนจะต้องมาค้นพบทีละน้อยนะครับ โดยที่งาน Soul Connect Fest เป็นเพียงจุดเริ่มต้นครับ ในการที่ค้นพบคำว่าสุขภาวะทางปัญญา เป็นสุขภาวะทางปัญญาเป็นปัญญาที่รู้เท่าทันถึงตัวเราเองถึงความสัมพันธ์ของเราต่อคนรอบข้างและความสัมพันธ์ของเราต่อคนในสังคมทั้งหมดนี้นะครับก็หวังว่าอยากเชิญชวนนะครับให้ทุกคนนะครับที่มีความสนใจอยากเรียนรู้เรื่องของ สุขภาวะทางปัญญานะครับได้มาเดินมาพบปะและสุดท้ายเราจะพบว่าสิ่งที่เราต้องค้นหานั้นก็มีอยู่แค่ใกล้ๆเราเองนะครับก็คือใจของเราเองครับ ครับเดี๋ยวเชิญอาจารย์วิเชษฐ์ครับ
ครับก็เป็นกิจกรรมที่น่าสนใจและก็มีความหมายมากนะครับ ตอนนี้อย่างแรกเลยเนี่ยนะครับ ทุกคนเนี่ย บางครั้งก็อาจจะไม่เข้าใจตัวเองนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือถ้าเรารู้ว่าตัวเองนั้นเนี่ยต้องการอะไร เรารู้ว่าตัวเองมีปัญหาอะไร มีความทุกข์ตรงไหนเนี่ย มางานนี้นะครับ อาจจะได้ หนทางได้ลู่ทางที่จะกลับไปเข้าใจตัวเองมากขึ้น แล้วก็จากนั้นแล้วนอกจากการเข้าใจตัวเองรู้ความคิดความรู้สึกของตัวเองแล้วนะครับ คนรอบข้างโดยเฉพาะอย่างเพื่อนหรือคนในครอบครัวนะครับ เราจะได้มีความ คิดมีความเข้าใจนะว่าคนรอบข้างของเราคนในครอบครัวของเราทำไมถึงคิดต่างจากเรา แต่ที่สำคัญคือการเปิดใจให้กว้าง การได้พูดคุยกัน การได้สื่อสารกันนะครับ จะทำให้รู้ว่าแท้ที่จริงแล้วทุกคนนั้นก็มีความคิดอะไรต่างๆนะครับ ที่แตกต่างกันทำอย่างไรเราจึงจะสามารถปรับให้เข้าหากันได้ และอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขนะครับ งานนี้ก็จะมีความหมายทั้งตัวเอง ทั้งคนรอบข้าง และแน่นอนนะครับ ไปถึงสังคมไปถึงชุมชนด้วย นั่นคือสิ่งที่เป็นความมุ่งหมายของงานของสสสที่เราต้องการจะสื่อตรงนี้ครับ
เรื่องสุขภาวะทาง
ทางปัญญา
ปัญญาเนี่ยค่ะมันส่งผลกับชีวิตเรายังไงนอกจากว่าเรื่องของอายุก็มีความสำคัญ
อืม
ครับ สุภาวะทางปัญญานะครับเป็นการที่รู้เท่าทันจิตใจของเราครับมันจะส่งผลต่อทั้งสุขภาพทางกายเพราะโรคปัจจุบันนี้โรค NCD ทั้งหมดเนี่ยนะครับก็คือการที่เราแพ้ใจตัวเองครับเราแพ้กิเลสเรากินทั้งอาหารหวานมันเค็มเราควบคุมตัวเองไม่ได้แท้จริงแล้วสิ่งที่ซ่อนอยู่ก็คือความกังวลความเครียดความรู้สึกว่าเราไม่มั่นคงนะครับดังนั้นเราก็จะกินมากขึ้นเครียดมากขึ้นจนไปสู่โรคซึมเศร้าหรือความก้าวร้าวที่ใช้ในสังคมนะครับถ้าเกิดเราใช้ยาที่เรียกว่าสุขภาวะทางปัญญาการที่เรารู้เท่าทันแล้วเข้าใจจิตใจซึ่งบางครั้งจะเป็นจิตใต้สำนึกเราอาจจะไม่สามารถควบคุมมันได้นะครับแต่เมื่อเรารู้เท่าทันมันมากขึ้นเราจะควบคุมมันได้มากขึ้นทำให้เราควบคุมพฤติกรรมของเราเองครับทั้งพฤติกรรมทางด้านร่างกายที่อาจจะกินจนเกินไปหรือพฤติกรรมทางด้านจิตใจหงุดหงิดโกรธง่ายนะครับตรงนี้ควบคุมได้หมดครับและเมื่อเราค้นพบตรงนี้นะครับจะพบว่าความสัมพันธ์ที่เรามีต่อคนรอบข้างจะดีขึ้นครับแล้วชีวิตเราก็จะดีขึ้นดังนั้นสุภาวะทางปัญญาจะเป็นยาสำหรับการเยียวยาทุกสุขภาวะครับคือสุขภาวะสี่มิตินะครับก็คือสุขภาวะทางกายใจสังคมและสุขภาวะทางปัญญา ข้อสุดท้ายนะครับ จะเป็นตัวเยียวยาทั้ง3ข้อแรกได้เลยครับ
หมอคะไฮไลท์ที่เด็ดๆของงานนี้มีอะไรบ้างอะคะ
อาจารย์หนุ่มไหมไฮไลท์สำคัญ
ไฮไลท์ครับอาจารย์
ขอบคุณครับ ไฮไลท์ที่เด็ดๆของงานอย่างที่ทุกท่านเห็นข้างหลังนี้เลยจะเป็นนิทรรศการ Cocoon of Your Soul นะครับอยู่ที่ชั้น G ของสามย่านมิตรทาวน์ Cocoon of Your Soul ก็เปรียบเสมือนกับชีวิตเราที่เป็นตัวหนอนตัวหนอนที่เราเกิดมาโตมาแล้วก็ดิ้นรนไต่ไปตามสิ่งต่างๆ ที่คนอื่นบอกให้เราเป็น อย่างที่เราพยายามกับการเรียน พยายามกับการติวเพื่อให้ได้คะแนนที่ดีขึ้น พยายามกับการทำงานเพื่อให้ได้รายได้ที่ดีขึ้นได้ตำแหน่งที่ดีขึ้น แต่ว่าถึงที่สุดแล้วอ่ะเราพยายามไปเพื่ออะไร สิ่งนี้เราอาจจะยังไม่ทันได้ถามตัวเองหรือมองหาเรื่องที่มันตอบใจของตัวเราเอง อย่างที่คุณหมอและอาจารย์วิเชษฐ์บอกครับ พอเรามีสุขภาวะทางปัญญา เราได้รู้จักและเข้าใจตัวเองมากขึ้น เราจะค้นพบอะไรบางอย่าง นิทรรศการนี้จะชวนให้เราเห็นว่าการเดินทางของตัวหนอนเรานั้นน่ะถึงที่สุดแล้วมันจะไปที่สุดที่ตรงไหน หรือเราพร้อมจะโบยบินไปเป็นผีเสื้อในแบบของเรานะครับ แล้วพอจากชั้น G ครับจะเชิญชวนทุกท่านขึ้นไปที่ชั้น 5 ชั้น 5 นี้จะมีทั้งงานประชุมวิชาการอย่างที่คุณหมอได้กล่าวถึงไปแล้ว ก็จะมีหัวข้อประเด็นแล้วก็ความเปิดกว้างหลากหลายเรื่องมากครับ แล้วก็ยังมีนิทรรศการที่ว่าด้วยแต่ละเรื่องที่ให้ทุกท่านได้เข้าไปมีส่วนร่วมได้อย่างเต็มที่ เป็นนิทรรศการเรื่องการฟัง นิทรรศการเรื่องสติ นิทรรศการเรื่องการฟื้นคืน อย่างในช่วงที่ผ่านมามันมีเรื่องโควิดเอ่ยมันมีเรื่องเศรษฐกิจเอ่ยบางทีเรารู้สึกว่าเราเก่งแล้ว สภาพจิตใจเราเข้มแข็งแล้ว แต่พออยู่ดีๆ มีเหตุกระทันหันขึ้นมา แฟนบอกเลิก เจ้านายยื่นซองขาว เราตั้งหลักไม่ทัน การฟื้นคืนคือศักยภาพทางสุขภาพทางปัญญาอย่างหนึ่งที่ทำให้เราเติบโตขึ้นมาได้ครับ แล้วก็นอกเหนือจากนิทรรศการเหล่านี้ยังมีบูธของภาคีครับ เราเรียกว่า Soul Market มีภาคีที่ร่วมจัดแล้วก็ขับเคลื่อนงานสุขภาพทางปัญญากับสสสทำในหลากหลายประเด็นหลายเรื่องเลย บางเรื่องเป็นงานอาสาบางเรื่องเป็นงานเพื่อสิ่งแวดล้อมบางเรื่องเป็นงานเพื่อเด็กๆเยาวชน แล้วทุกเรื่องโยงไปสู่เรื่องเดียวกันคือเรื่องจิตใจหรือสุขภาวะทางปัญญานะครับยังมีกิมมิคเล็กๆ หลายอย่างที่เป็นกิจกรรมให้ได้เข้าร่วมอย่าง Humanize Cafe ด้วย อันนี้เวลาเราไปคาเฟ่ที่ไหนใช่ไหมครับ เราอาจจะไปนั่งดื่มกาแฟ นั่งชิลนั่งคุยกันเป็นคู่ แต่เนี้ยเราจะไปเข้าคู่กับวิทยากรกระบวนการหรือกระบวนการของเราในการรับฟังในการใช้เครื่องมือต่างๆ การ์ดไพ่หรือการ์ดเกมที่ทำให้เราได้เรียนรู้เรื่องจิตใจครับ อันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งแล้วยังมีอีกเยอะมากเลยครับ ทั้งงาน performance งานดนตรี ทุกเรื่องกลับมาสู่เรื่องเดียวกันคือ ชวนให้ทุกคนได้รู้จักและก็เข้าใจตัวเอง เป็นความสัมพันธ์ที่ทั้งกับผู้อื่น ทั้งกับตัวเราเองแล้วก็กับโลกครับ
ได้ขอบคุณครับ โอเค เยี่ยมเลย